ตอนนี้เราเข้ามาอยู่ในที่บิ๊กเมาน์เท่น โปรดิวเซอร์โปรดิวเซอร์
วันนี้
ปีหน้านิกกี้ก้อยนัตตี้ดรีมเอ็กบอดี้สแลม
พี่ปอมสู้ๆนะคะ พี่ปอมจะร้องเต็มที่เลยไหมคะร้องเต็มที่สิคะหนูถามอะไรถามอะไร
ไม่เอาไม่อยากยืนตรงเนี้ย ไหนมายืนข้างนิกกี้มายืนข้างนี้ไม่ให้ยืน
และนี่คือรายการใหม่ของพวกเรา ไปค่ะพส รายการที่จะพาทุกคนไปตะลุยทั่วฟ้าไทยและเทศ และที่ที่แรกที่เราจะไปก็คือ บิ๊กเมาน์เท่น
ฮัลโหล
ทุกคนสวัสดีค่ะ
ตอนนี้เราเข้ามาอยู่ในที่บิ๊กเมาน์เท่น
แล้วไม่ได้เข้ามาธรรมดาแล้วค่ะเพราะว่าเข้าไปอยู่เวทีเขา
ใช่
จริง
มึงเป็นใครอะมึงขึ้นมา
ตะกี้พี่สแตมร้องจบไปแล้ว
ใช่ ต่อไปเนี่ย
ค็อกเทลค็อกเทลจะร้องเธอ เธอยังคิดถึงฉันไหม
ตามสคริปต์ที่โปรดิวเซอร์สั่งมา
ใช่
ว่าค็อกเทลอะกำลังจะขึ้นแต่ยังขึ้นไม่ได้
ทำไมอ่ะ
เพราะว่าต้องรอก้อยนัตตี้ดรีมเปิดเวทีก่อน
ใช่ค่ะขอเสียงบิ๊กเมาน์เท่นหน่อย มีแต่ ถึงมีเพื่อนกันเนาะถึงเรียกว่าเพื่อนกันเพราะว่าไม่มีใครเลย ขอบคุณน้องๆมากขอบคุณน้องๆมากเขากำลัง set up กันอยู่นะคะ
อันนี้เขาเรียกว่าเวทีชิงช้าสวรรค์
นี่เพราะว่าชิงช้าสว่างเต็มเต็มไปหมด
ใช่เวทีชิงช้าสวรรค์
โปรดิวเซอร์โปรดิวเซอร์
จริงๆเนี่ยค็อกเทลต้องเล่นแล้ว
อันนี้เขา
ใช่แต่ว่า
ค็อกเทลต้องเล่นแต่พี่บอกว่าแป๊บหนึ่งดึงดันรอก่อนรอก้อยนัตตี้ดรีมเปิดรายการเสร็จก่อนเดี๋ยวให้ขึ้น ตามสบายเดี๋ยวปาเต้นเพื่อนกัน
เก่งที่สุดในโลก
สนิทกัน
ก็คือว่าวันนี้พวกเราก็จะมาตะลุยคอนเสิร์ตกัน
โอเค
ตอนนี้ก็รอค็อกเทลขึ้นนะคะ
ใช่ค่ะ
โอเคค่ะ ไปค่ะ เราไปร้องเพลงกันเถอะค่ะ ลงเดี๋ยวเขาไล่
กลับไปอยู่ในที่ที่เป็นของเรา
ไปค่ะ
ไปค่ะ
เราแนะนำสมาชิกนิดนึงไหม
ว่าวันนี้เราไม่ได้มาแค่3คนนะ
เบิกตัวค่ะ
เปิดหน้าค่ะ
ค่ะ
สวัสดีค่ะ ชื่อออมนะคะ ออมดารันทันค่ะ
มีแฟนหรือยังคะ
ฮะ
มีแฟนหรือยังคะ
ดีมากสัตว์อยู่นะ
ดีมากซื่อสัตย์อ๋อมาซื่อสัตย์
แต่ว่าเฮ้ย
ไม่ซื่อสัตย์อะคือ
ฮะ
มึงค็อกเทลค็อกเทล เดี๋ยวค็อกเทลแล้วลืมคนนี้เลย
แนะนำเอง
คนนี้พี่โอม เนี่ยเป็นพี่โอมที่ปิดหน้าอยู่
สวัสดีครับโอมครับ ตามผลงานผมได้ที่นี่แหละครับ
ไปดิไปฟังเพลงแล้ว ไปโอ้ใจเอ้ยทำไม
รักเราช่างง่ายได้ใจง่ายเกินไปไหมเธอก็รักเธอ
ผู้หญิง
และรัก ป๋าเต้นครับ ถ้าดูอยู่นะครับ ปีหน้านิกกี้ก้อยนัตตี้ดรีม X บอดี้สแลม เราไปออกช่องป๋าฟรีไหม
ฟรี
นี่ ป๋าติดต่อมาเลยป๋า
ดีมหายไปไหนอ่ะ
ล่าสุดโทรไปหาดีมดีมบอกว่ากินก๋วยเตี๋ยวอยู่
มึงมางาน food festival เหรออีเดมนี่มันบิ๊กเมาน์เท่นอยากกินมึงไปงานกินใช่ไหมนี่เพลงอะไรวะ เอ้ย ถ้าคนมันบ่จำแต่ถ้าโดนเธอยังรักยังห่วงใยเลย สวัสดีค่ะ พี่ป๊อปสู้ๆนะคะ
โอเคครับ
พี่ป๊อปจะร้องเต็มที่เลยไหมคะร้องเต็มที่สิคะหนูถามอะไร
ถ่ายรายการกันอยู่ใช่ไหม
ใช่ถ่ายรายการอยู่ค่ะ
เตยยังอ่ะ
พี่เตยไหน
พี่เตยเหรอ
ไปค่ะด้วยกันค่ะ
อันนี้นะคะคือคู่บ่าวสาวสดๆร้อน
ใช่ มานี่ค่ะโปรดิวเซอร์
ๆเอ้าโปรดิวเซอร์
โปรดิวเซอร์มาด้วย
เจอนิกกี้ที่คอนโดครับพี่ ผม เสียใจมากผมไปตัดสูทแล้วงานน้องๆน้องเตยจะไม่ได้ไปก็เลยเอาสูทพี่ปั๊บอ่ะเลยเอาสูทพี่ปั๊บไปใส่งานพี่ตุลแทน
เก่งมาก
รู้สึกไงบ้างปีนี้ ปีเท่าไหร่แล้ว
ไปถึงอายุไปถึงอายุ
ไม่
หมายถึง
เล่นปีนี้7-8 ครั้ง
อ๋อ7-8 ครั้ง
แล้วก่อนเล่นรู้สึกยังไงพี่ตื่นเต้นไหมหรือว่ารู้สึกว่าเฮ้ย
วันนี้พิเศษหน่อย
ทำไม
เพราะว่าวันนี้มีภรรยามา
คุณต้องมาออกกับดิฉันด้วยนะยังไงไหนเล่าคุณต้องมาออกด้วยนะ
รออยู่เนี่ยรอให้เรียกให้ไป
คุณมี YouTube Channel คุณชื่ออะไรคะคุณอีเตย
ตัวพิสแนป
ไม่หมดเลยค่ะ
ห้องไหนก็ได้
กล้องนี้ค่ะกล้องนี้กล้องนี้
ซูพิสแนปค่ะซูพิสแนปค่ะ
ซูมพิสแนปค่ะ
อ่ะโอเคงั้นเดี๋ยวปล่อยพี่ปั๊บไป
กับพี่เตยเตรียมตัวค่ะ ขอบคุณนะคะขอบคุณนะคะ
ในที่สุดเพื่อนของเราจบจากงาน food festival นะคะ
พี่เตยนี่แฟนคลับตัวยงอ่ะพูดความในใจกับแม่หน่อยสิว่าชอบแม่มายังไง
ชื่อ IG เขาไปก่อนพูดชื่อ IG เขาผิด
เรียกว่าอี
เหมือนเรียกเหมือนด่า
ไม่คือใช่คือเพราะว่าที่อยู่เรียนฝรั่งเศสใช่ปะตัว I อ่ะมันอ่านว่าตัว E เว้ยแล้วก็เลยอ่าน E
ทำไมมึงถึงคิดว่าพี่เขาทำไมมึงถึงคิดว่าพี่เขาจะใช้ปากกาฝรั่งเศส
คือกูคิดของกูเอง
คิดเอง
เด็กฝรั่งเศสอะ
เด็กฝรั่งเศส
เออคิดของกูเองคนเดียวบังจื้อ
เดี๋ยวนี้เขากำลังจะให้เรากำลังใจพี่ปั๊บกำลังจะเล่นแล้วคุณเดม
โอเคได้
คุณรู้สึกยังไงกำลังจะฟังพี่ปั๊บเพราะคุณไม่ได้ฟังเพลงเลยเลยเพราะว่าจะกินอ่ะ
พี่ปั๊บจะเป็นวงแรกที่มึงได้ฟัง
จริงไหมเนี่ย
จริง
เพราะตะกี้อยู่ค็อกเทลด้วยกันไม่อยู่
ไม่อยู่
ล่าสุด
ไปกินก๋วยเตี๋ยว
ไหนๆมันพูดน้อยแล้ว
ส่งไปว่าเราไปรอดูคอนเสิร์ตพี่ปั๊บ
เดี๋ยวเราไปรอดูคอนเสิร์ตปั๊บกันค่ะ
เย้ไปแล้วพี่ปั๊บไปไปไป เฮ้ยมึงไปเหอะไป
ไปดูพี่ปั๊บกันดีกว่า
ตามสั่งจริงเนาะ
เดี๋ยวเราทราบ
ขอบคุณค่ะพี่ออมค่ะ
ที่ให้พวกหนูถ่ายรายการแล้วก็พี่ค่อยขึ้น
ได้ครับ เพื่อนรุ่นน้องเราได้นะฮะ
โอ้ยพี่โอมอยู่นิตินะคะคณะข้างๆ
ใช่แล้ว
พี่เคยรำคาญนิเทศบ้างไหมคะ
พี่เคยเกลียดคณะข้างๆไหม
ไม่นะ
อ๋อ
พี่เคยมีแฟนอยู่คณะข้างๆไหม
เคย
แล้วตอนนี้ไม่
ตอนนี้แฟนอยู่ศิลปกรรม
อ๋อโอเค
ภรรยาอยู่ศิลปกรรม
ภรรยาโอเค
ขอบคุณพี่โอม
ขอบคุณพี่ออมมากเลยค่ะ
เราเล่นนะคะพี่โอไม่ได้รอเรานะคะ
พวกเราอาศัยเกมที่เขากำลังเตรียมตัวนะคะขึ้นถ่ายรายการ
เกือบ
ว่าสิ่งที่ดีที่สุดในชีวิต
เราพอบ้าง ขอบคุณที่รักกัน ขอบคุณทุกครั้งที่คอยกอดฉัน ในวันที่ปัญหา ถาโถมเข้ามาใส่
ไปดูพี่ป๊อปเร็ว จากใครไม่ใช่รักใครสักคน
ตอนนี้นะคะพวกเรา
กำลังจะเปลี่ยนเวทีแล้วจ้ะ
ก็คือว่าเขาว่ามันมีประวัตินะว่าเรากำลังจะไปดู Retrospect กัน เพราะว่า Retrospect เขากำลังจะแยกวง นี่จะเป็นโชว์สุดท้าย ที่เขาจะเล่นก่อนที่เขาจะแยกวง
ก็คือเป็นปีสุดท้ายแล้วที่เขาจะได้ที่บิ๊กเมาน์เท่น
ใช่ เพราะฉะนั้นเราก็เลยต้องไปดูเขาถือว่าเป็นการอำลา ซึ่งตอนนี้เพื่อนเราอยู่ไหน
เอางี้ปล่อยไปเถอะเพราะว่า
ปล่อยไปตามทางนี่ค่ะ เห็นไหมคะ เห็นไหมคะ
ไปแล้ว
เดี๋ยวนะนี่คืออะไรนี่คือเป็นก้อยเหรอ
ไม่เป็นเฟยนั่นแหละ
นี่แหละ
มึงถือว่าเป็นคนที่กูเคยชอบเป็นคนที่กูเคยชอบเลยได้ไปอยู่ในเทป
โอเค เราไม่ได้มีแค่เฟยวันนี้มีอัพด้วยขอเชิญอัพหน่อยค่ะ
ไม่เอาไม่อยากยืนตรงเนี้ย ไม่อยากยืนตรงเนี้ย
ใกล้เราก็ได้ใกล้เราก็ได้
ไม่ให้ยืน
เคยมางานนี้ด้วยกันเมื่อประมาณ 6-7
อย่าเรียกว่ามาด้วยกันกูตามมานี่สวยมาก
สวยมากสวยมาก เดี๋ยวก้อยจะต้องไปก่อนนะ มีเคอร์ฟิวเรา
ก้อยเคอร์ฟิวอะไร ไม่กูอยากรู้เคอร์ฟิวอะไร
เพราะว่า เป็นแบบว่าเราคิดว่ามันจะต้องเสร็จเที่ยงคืนแต่ว่ามันยังไม่เสร็จ
ไม่เสียงเราเสียงเป็นอย่างเงี้ยแปลว่าอะไร กูบอกให้นะว่าถ้ามึงทำแบบนี้อีกรอบนึงอ่ะกูด่าคือปกติเราไปเที่ยวกันกูกลับเร็วเข้าใจแต่อันนี้เรามาทำคอนเทนต์
ตีด่าหน่อย
มันก็จะกลับเร็วมึงได้เร็วเอางี้ วันนี้นะคะรายการเราไม่มีก้อยแล้ววันนี้นี่แกะไม้ออกมาเลยมึงอ่ะแกะไม้
จะแนะนำสมาชิกใหม่
ไม่ มึงเต้นให้แรงเท่าอีกก้อย
ไปมึงเต้นแรงมาก
มึงเต้นแข่งกันไป
ไป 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 อ่ะพวกตัวอีนี่นะชื่อออมเจอในอินสตาแกรมครั้งแรกกูไม่ชอบหน้ามันเลยเพราะว่ามันมีความเป็นเน็ตไอดอลสูงมาก
นี่มึงสนิทกับคนนี้เหรอแต่พอรู้จัก
น่ารัก
กูบอกแล้วมันไม่เหมือนในจี
วันนี้ออมจะเป็นตัวแทนของก้อยนะคะในการที่จะอยู่ค่ำคืนนี้เดี๋ยวก้อยจะมาพรุ่งนี้
อย่าตัดสินคนจากภายนอกไอ้ก้อยเนี่ยที่อยู่รักเพื่อนที่จริงรักผู้ชายมากกว่า
เพื่อนด้วยเดี๋ยวจะมาพรุ่งนี้นะ
ไปแล้วบ๊ายบายบ๊ายบายไอ้ก้อยมึงกลับบ้านไปเลยหลังจากที่เราโดนเพื่อนเราทิ้ง
ใช่เราก็เหมือนแบบเหนื่อยอกเหนื่อยใจเหนื่อยแรงเหนื่อยกาย
เราก็เลยมาเติมพลังกันนิดนึงถูกต้องใช่ไหมออม
ไม่มีอะไรค่ะ
เราจะกินบะหมี่กึ่งสำเร็จรูปถูกต้องเก่งมาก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 
ทางส่วนแถวฝั่งซ้ายมือคือเติม
เมื่อไหร่นะเมื่อไหร่จะมีคนเข้าเมื่อไหร่
บาททุกรสชาติเลยค่ะ
อันนี้กินไม่ให้รู้นะคะว่าใคร
จริงกินไม่ให้รู้
สั่งออเดอร์และจ่ายตังค์ได้เลยนะคะ เราจะมีโต๊ะ นะคะ
ตอนนี้เราอยู่ที่ไหนนะคะตอนนี้
อยู่เวทีบนเนาะคือเปล
เวทีสุดท้ายของวันนี้
เราจะมาเต้นให้ตายแล้วก็กลับบ้าน
ใช่ค่ะ
ไปเดมอย่าไปยอมไปเดม
ส่วนคอนเทนต์วันต่อไปไม่มีค่ะ เพราะว่าพวกเราถ่ายมาแค่นี้ ไปหาวีก็ไม่ได้ไป รอไปใหม่ปีหน้านะคะ
นั่นแหละค่ะไม่ว่าอย่าลืมกด subscribe ก้อยนัตตี้ดรีมด้วยนะคะ กดกระดิ่งด้วยจ้า
และแฟนเพจ Facebook ค่ะ ก้อยเว้นวรรคนัตตี้เว้นวรรคดรีมค่ะ
บ๊ายบาย
บ๊ายบาย